ดราม่าร้อนจนเกิดแฮชแท็กนัทนิสาพูดเล่นคำว่าระเบิดในสนามบิน เพื่อนเตือนก็ไม่ฟัง ซ้ำยังพูดไม่หยุด เป็นประเด็นดราม่าบนโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ช่อง YouTube ของเฉลิมศรีได้โพสต์คลิปวิดีโอไปเที่ยวกับของแก๊งเพื่อนๆหิ้วหวี ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่ทางด้านนัทนิสามณีได้พูดว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิดออกมา แล้วทางด้านเอิ้กชาลิสาเจ้าของเพลงเลือดกรุ๊ปบีจึงได้กล่าวเตือนว่าห้ามพูด เพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟขณะที่พูดอยู่นั้นเนี่ยทางด้านแก๊งหิ้วหวีเนี่ยก็อยู่ในสนามบิน อย่างไรก็ดีทางด้านนัทนิสามณียังคงพูดล้อเล่นต่อไปเรื่อยๆ จนเอิร์กมีสีหน้าที่จริงจังขึ้น พร้อมทั้งเอ่ยว่าพี่นัทกำลังล้อเล่นกับระบบทำเป็นแบบว่าล้อเล่นพลิกลิ้นพลิกแพลงแต่ทางด้านนัทนิสามณียังคงพูดไม่หยุดและพูดต่อไปอีกว่าเอิร์กแต่งตัวเปรี้ยวระเบิดอันนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราไปชมคลิปภาพเหตุการณ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
ห้ามพูด
ลูกชิ้นปลาห้ามพูดนะคะ
เพราะอะไร
sensitive เพราะมันลูก
อ๋อมีคำว่าลูก
ลูกบุตร
แล้วถ้าแบบลูกชิ้นปลาระเบิด
อุ๊ย
อุ๊ย
พี่นัท
ไม่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิด
อุ๊ยห้ามพูดค่ะ
พี่นัทลองไปพูดตรงที่คนเข้านะจะได้โดนไล่ออกไปเลยไปลองไปดูแล้วจะบอกอย่างนี้นี่นัดนะคะไปเลยค่ะเชิญ เดินไปเลยค่ะนัทก็เดินไปเลย
กูบอกว่ากูอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิด
พี่นัทกำลังล้อเล่นกับระบบถ้ามันแบบว่าเราเก่าล้อเล่นพลิกลิ้นพลิกแพลงลองไปพูดตรงนู้นเลยค่ะ
อุ๊ยไหนคะ ไม่ให้เกียรตินะคะ
เออแต่งตัวเปรี้ยวระเบิด
พี่นัท
อันนี้ได้ไหม
หนูไม่รู้ด้วยนะแกตรงเอกสารด้วยเหรอ
หลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ทันทีจนทำให้เกิดแฮชแท็กนัทนิสาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของนัทนิสามณีเนื่องจากมองว่าเป็นคำพูดที่ไม่ควรนำมาพูดเล่นอย่างไม่รู้กาลเทศะเนื่องจากคำพูดดังกล่าวอาจสร้างความตกใจความเดือดร้อนและเกิดความล่าช้าให้กับการเดินทางของผู้โดยสารท่านอื่นด้วยนอกจากนี้ทางด้านชาวเน็ตเนี่ยยังมองว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ชื่อดังที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากการกระทำคลิปเผยแพร่สู่สาธารณะควรมีความรับผิดชอบต่อสังคมทั้งนี้คำต้องห้ามพูดในสนามบินอย่างคำว่าระเบิดเช่นพูดว่ามีระเบิดเปิดกระเป๋าระวังเจอระเบิดจะระเบิดสนามบินการก่อการร้ายเช่นพูดว่านี่คือการก่อการร้ายจี้เครื่องบินปล้นเครื่องบินเช่นพูดว่านี่คือการจี้เครื่องบินคำพูดและเขียนข้อความอื่นที่สื่อคุกคามข่มขู่หรือเป็นภัยเช่นระวังเชื้ออีโบลาเครื่องบินกำลังจะตกเขียนคำว่าระเบิดไว้ที่กระจกการกระทำอื่นๆที่ สื่อการคุกคามหรือเป็นภัย เช่น โยนกระเป๋าหรือสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ หรือโยนใส่กลุ่มผู้โดยสารแล้ววิ่งหนี หากฝ่าฝืนนั้นมีโทษตามกฎหมายผู้ใดแจ้งข้อความหรือส่งข่าวสารซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นเท็จและการนั้นเป็นเหตุหรือน่าจะเป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ในท่าอากาศยานหรือผู้ที่อยู่ในอากาศยานในระหว่างการบินตื่นตกใจ ผู้กระทำต้องระวังจำคุกโทษไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำนั้นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อความปลอดภัยของอากาศยานในระหว่างการบิน ผู้กระทำต้องระวังโดนโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ถึง 15 ปี หรือปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 600,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยไม่พอใจเป็นจำนวนมากจนทัวร์ไปลงสาวนัทนิสามณีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์จนมีคนเนี่ยเอาคลิปไปลงบอกว่าระเบิดคำต้องห้ามในสนามบินผิดกฎหมายมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เพื่อนพยายามห้ามแล้วห้ามอีกก็ยังจะพูดนัทนิสาดูเล่นไปหมดเหมือนท้าทายกับกฎแฮชแท็กนัทนิสามณีแฮชแท็กสายการบินแฮชแท็กสาระการบิน บางคอมเมนต์บอกว่ามีเพื่อนในกลุ่มแบบนี้ชอบพูดเล่นชอบแหกกฎพอเราเตือนทุกคนก็บอกว่าเราซีเรียสเกินไปเชื่อไหมว่าเพื่อนทุกคนในกลุ่มเข้าข้างคนแบบนัทแล้วบอกว่าเราผิดเราคิดมากไปตอนหลังเราออกจากกลุ่มสังคมไทยมันเป็นแบบนี้นั่นแหละบางคอมเมนต์บอกว่าปี 2020 ขึ้นเทรนด์เพราะแกงเขียวหวานปี 2023 ขึ้นเทรนด์เพราะเล่นไม่รู้เรื่องเล่นไม่รู้เวลาคุณทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการขึ้นเครื่องได้นะอะไรขึ้นเครื่องได้ไม่ได้อะไรโหลดได้ไม่ได้แบบนั้นน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆมากกว่าจากใจพนักงานนะมันไม่สนุกบางบอกว่ายายนัทนิสาคือบงไม่ไหวนะกับพฤติกรรมนี้ส่วนสองหนิงเห็นนางพูดไปเรื่อยแต่เรื่องแบบนี้เป๊ะและมีสติเพื่อนเตือนก็ควรฟังอย่าติดเล่นให้มากถ้าเจอรวบจริงจะใช้คำว่าอินฟูออกมาร้องไห้ดราม่าขอความช่วยเหลือแน่นอนบางบอกว่าทำคอนเทนต์ไหมถ่ายไว้ไม่เอามาลงก็ไม่มีใครรู้ทำให้คนสนใจจะเรื่องดีหรือเรื่องร้ายขอให้เป็นเรื่องที่รู้จักพอบังเอิญมันคือคอนเทนต์ที่ละเลยสำนึกของส่วนรวมอินฟูอะมึงเด็กเล็กเด็กน้อยดูช่องเขาหมดถ้าเอาไปเลียนแบบอะไม่ชิบหายกันหมดเลยเหรอวะแม่ดิฉันเป็นแบบนัทนิสาเลยในสนามบินหนักกว่าที่เคยพูดใกล้เจ้าหน้าที่ ดีนะเขาไม่ได้ยินแทบจะเป็นเปรตตีแม่เลยตอนนั้นเตือนก็บอกคนอื่นเขาไม่คิดมากกูจริงจังไปไม่อยากขึ้นเครื่องกับแม่อีกเลยเรื่องอื่นมีเป็นล้านไม่พูดต้องคันปากอยากพูดเรื่องระเบิดตรงสนามบินคนที่บอกว่าทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นก็พูดในวงเพื่อนต้องเข้าใจนะว่าถ้าวันหนึ่งทำเป็นเรื่องเล่นๆแล้วแอร์หรือบุคลากรในสายงานนั้นได้ยินเขาไม่เล่นด้วยแล้วไฟบินถูกยกเลิกนะสิ่งที่ควรทำคือมันต้องรอบคอบว่าสถานที่ไหนเขาเป็นกฎก็ต้องเคารพยิ่งเป็นคนมีชื่อเสียงในสื่อต้องระวังมากๆอย่าหาทำนะพูดระเบิดไฟไหม้กูมีปืนในสนามบินนั่งเครื่องบินบางคนก็แพนิคอยู่แล้วยังต้องมากังวลกับคำพูดเล่นๆของคนไม่มีมารยาทอีกจากใจลูกเรือสายการบินต่างประเทศจะประเทศไหนก็ไม่ขำไม่เล่นจากตุ้มตามไหลพวกนี้อย่ามาขู่อย่ามาตลกตามกฎคือ take it 100% และส่งสอบค่ะบรรลัยอย่าให้ได้ยินถ้าใครอยู่ใกล้แล้วได้ยินสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะเขาจะมาควบคุมตัวทันทีและเชิญออกถือว่าผิดกฎหมายนะแล้วถ้าเที่ยวบินนั้นสมมุติว่ากูขึ้นกับอีนี่กูจะขอไม่ขึ้นด้วยแน่นอนมันทำให้แพนิคได้เลยนะอย่าสร้างคอนเทนต์กะโหลกกะลามากแบบนี้เขาเรียกว่ามีหัวไว้แค่กั้นหูอีเวนทำไมถึงคิดว่าเรื่องนี้สามารถเอามาพูดตลกได้อะอันนี้สงสัยมากมันไม่ได้เจ๋งแจ๋วนะทำตัวแบบนั้นเหมือนมันว่าฉันไม่สนค่ะเพื่อนเตือนแล้วยังเล่นต่อมันไม่ได้เราว่าคุณนัทรู้แต่ถ้าใช้ภาษาเราคืออยากจะกวนเท้าเพื่อนแต่พอมาลงโซเชียลมันไม่ใช่แค่กวนเท้าและกวนใจเพื่อนมันกวนไปหมดค่ะฮ่าฮ่าแล้วหน้าเยเออคือแบบสีเล่นเลยอะคือมันพูดไม่ได้ไงนางคงทนไม่ไหวเลยบอกว่าเดินไปพูดหน้าตม.ให้เขาไล่ออกเลยตอนหลังคือนางไม่พูดละฉันชอบตรงที่เยเอิร์กบอกว่าลองวิ่งไปพูดงี้กับคนตรวจคือชีแบบคงเหนื่อยมากการบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ feel แบบถ้ามึงพูดอีกกูไม่ห้ามแล้วนะให้มึงโดนไปเลยจ้างานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนแรงเลยทีเดียวค่ะในโลกโซเชียลหลังจากที่มิกเฉลิมศรีเนี่ยได้ลงคลิปที่ไปเที่ยวไปทัวร์กับเพื่อนๆแก๊งหิ้วหวีนั่นเองค่ะและบางช่วงบางตอนในนั้นเนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่เหล่าบรรดาแก๊งหิ้วหวีเนี่ยอยู่ในสนามบินแล้วทางด้านนัทนิสามณีเนี่ยได้พูดคำว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิดซึ่งทางด้านสาวเอิร์กเนี่ยก็ได้ตักได้เตือนได้พูดบอกว่าห้ามพูดเพราะมันเป็นเรื่อง sensitive งานนี้เนี่ยก็ทำเอาสาวนัทพูดไม่หยุดพูดเล่นอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะจนสาวเอิร์กเนี่ยถึงกับเอ่ยปากเตือนอีกครั้งแถมยังไล่ให้สาวนัทนิสามณีเนี่ยไปพูดตรงตม.เพราะว่าเขาก็จะได้ไล่ออกจากสนามบินนั่นเองค่ะงานนี้สาวเอิร์กเนี่ยถึงกับน่าเสียจริงจังมากเลยทีเดียวค่ะและแน่นอนว่า ห้ามพูดคำเหล่านี้ในสนามบิน เพราะว่าจะทำให้คนที่อยู่ในท่าอากาศยานเนี่ยเกิดการแตกตื่นขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ งานนี้มีทั้งโทษมีทั้งจับทั้งปรับอีกด้วยนะคะ งานนี้ก็เป็นบทเรียนและเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันค่ะว่าคำเหล่านี้ห้ามพูดในสนามบินค่ะ ล่าสุดแล้วทางด้านนัทนิสามณีเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม และยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใด ก็รอติดตามกันต่อไปว่าทางด้านนัทนิสามณีเนี่ยจะออกมาชี้แจงว่าอย่างไรบ้างก็ต้องมารอติดตามกันค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ